คุณผู้ชมคะมีสามีภรรยาที่เขาเป็นผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเครื่องจักรในสมุทรสาครค่ะบอกว่าไปขายกิจการให้กับผู้ซื้อแต่ปรากฏว่าถูกผู้ซื้อร่วมหัวกันกับซัพพลายเออร์กักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็รีดเงินไปสองล้านบาทคุณผู้ชมคะยังไม่หมดเคราะห์เพียงแค่นั้นค่ะไปร้องเรียนกับทนายความชื่อดังแล้วปรากฏว่าทนายรับเงินไปแล้วนะแต่ไม่ทำคดีให้สุดท้ายร้องสื่อมวลชนค่ะแล้วก็มาร้องเรียนกับทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสองสามีภรรยาเขาเดินถือป้ายข้อความมาเลยนะคะมาร้องกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บังคับการกองปราบปรามสองสามีภรรยาก็คือคุณประพันธ์กับคุณสาครบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงงานเครื่องจักรที่ผลิตเครื่องปรุงรสอยู่ในกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาตัดสินใจจะขายโรงงานต่อก็ขายให้กับคนซื้อที่ชื่อว่ากนกพรในราคาสามสิบห้าล้านผู้ซื้อจ่ายเงินมาแล้วสามสิบสามล้านค้างไว้อีกสองล้านแต่ว่าในระหว่างรอโอนเงินสองล้านที่เหลือตัวเขากับภรรยามียอดค้างค่าวัตถุดิบกับซัพพลายเออร์สองล้านบาทก็เลยไปคุยกับทางคนที่มาซื้อโรงงานต่อว่าสองล้านที่คุณค้างเราไว้อะคุณก็มาปิดหนี้ให้เราเลยมาจ่ายกับซัพพลายเออร์ให้เลยมันก็มูลค่าสองล้านเท่ากันทีนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้ามกราคมค่ะคือทางฝั่งของผู้ที่ซื้อโรงงานต่อนะเรียกทางฝั่งสามีเข้าไปที่โรงงานสามีก็คือหมายถึงว่าตัวเจ้าของโรงงานน่ะนะคะเรียกคุณประพันธ์เข้าไปที่โรงงานบอกว่ามาซ่อมเครื่องจักรให้หน่อยก่อนคุณจะส่งมอบอะคุณต้องซ่อมให้เรียบร้อยแต่พอไปถึงถูกกนกพรผู้ซื้อโรงงานรายใหม่กับกลุ่มซัพพลายเออร์ที่ค้างเงินเอาไว้อะเอาไปกักขังในห้องทำงานค่ะกลุ่มคนเหล่านั้นเรียกค่าวัตถุดิบที่คงค้างอยู่อีกสองล้านบาทบังคับให้จ่ายภายในวันนั้นเลยถ้าไม่จ่ายขู่ไปถึงภรรยากับลูกสาวทีนี้คุณประพันธ์ก็เลยโทรหาผู้เป็นภรรยาก็คือคุณสาครนะคะให้คุณสาครมาโรงงานพอคุณสาครมาถึงถูกจับขังด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ระหว่างที่เดินทางมาโรงงานแอบแจ้งตำรวจสายตรวจมาที่โรงงานก็เข้าไม่ได้ค่ะทางฝั่งคนที่กักขังหน่วงเหนี่ยวอ้างว่าถ้าตำรวจไม่มีหมายค้นโรงงานไม่อนุญาตให้เข้าสุดท้ายต้องยอมจ่ายเงินนะคะถึงจะได้รับการปล่อยตัวมาแต่มันยังไม่หมดเคราะห์กรรมไม่หมดความโชคร้ายเท่านั้นพอหลุดออกมาได้บอกว่าไปว่าจ้างทนายความชื่อดังอักษรย่อต่อเต่า หนึ่งแสนบาทในการทำคดีแต่จ่ายเงินไปแล้วคดีไม่คืบ
เอา
วัตถุดิบคงค้างอยู่ แล้วทีนี้เจ้าหนี้วัตถุดิบคงค้างเนี่ยมันมันก็อยู่ระหว่างถ่ายโอนอ่าเราก็เจรจาอยู่ว่าถ้าเราได้รับเงินครบตามจำนวนเราก็จะจ่ายชำระให้ แต่ทีเนี้ยระหว่างเนี้ยคือเขาไปคุยกับผู้ซื้อพอคุยกันไปเขาก็เลยวางแผนว่าอย่าเอาอย่างนี้มันมีสัญญาดูแลเครื่องจักรกับผมอ่ะก็คือเขาจะหลอกให้ผมอ่ะเข้าไปที่โรงงานเพื่อที่จะไปดูแลเครื่องจักรซ่อมเครื่องจักรให้เขา แต่จริงๆแล้วหลอกเราเข้าไปอ่ะคือไม่ได้ให้เราไปซ่อมเครื่องจักรแต่หลอกให้เราเข้าไปกักตัวไว้ เพื่อที่จะให้เจ้านี้
ขู่กรรโชกทรัพย์นะคะ
อ่า
ทั้งคู่หวาดกลัวนะคะ เพราะว่าถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วก็ข่มขู่ให้จ่ายเงินณวันนั้นเลย ก็ต้องยอมจ่ายไปตอนเย็นถึงได้รับการปล่อยตัวออกมาจากแก๊งนี้
อืม ครับ อืม
พาไปลุ่มน้ำสแกกรังนะฮะอุทัยธานีต้องบอกเรื่องนี้ไม่ต้องถึงหูคุณชาดานะฮะตำรวจจัดการ
ทำไมอะ
ค่ะ
ได้นะ
เออ
เป็นสาวรูปร่างท้วมนะฮะทำทีเป็นใจดีเอาของไปฝากเจ้าของร้านค้าแต่มือเธอไวอย่างกับปลาหมึกนะฮะนี่ฮะคือเธอเนี่ยเข้าไปในร้านแห่งนี้จริงบอกเลยว่าเข้าไปหลายร้านแล้วนะฮะทำทีเอาผัดไทยฮะเหมือนใจดีอะเอามาฝากเจ้าของร้านนะฮะซึ่งเป็นผัดไทยที่ได้มาฟรีด้วยนะได้มาจากงานกฐินได้จาก
อืม อ๋อๆ ๆ อา อ๋
อ๋อ
โรงทานเนี่ยเอามาเอามาฝากนะแล้วคุยไปคุยมาแม่ค้าเผลอนะฮะแล้วก็หยิบของหยิบของเนี่ยเอามาใส่เสื้อของเธอซึ่งเธอก็ร่างท้วมอยู่แล้วคือเอามาใส่ปุ๊บมันก็จะดูเนียนๆดูฮะดูฮะดูมุมฮะแต่ตาวิเศษเห็นนะ
อ อ๋อ ใจบุญ เออ อา
นี่ฮะหยิบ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 นู่นหยิบนี่นะฮะมีทั้งบุหรี่ก็มีนะฮะเบียร์ก็มีนะ
แม่เนี่ยโอ้โฮซุกเสื้อ
ดูฮะ
เออ
ใช่ไอ้พวกของเล็กของน้อยก็ด้วย
เออ
นะพอซุกแล้วมันก็จะเนียนๆไงดูฮะอันนี้ไม่ใช่ห่อเล็กๆนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ห่อเล็กๆนะ เรียบร้อยนะฮะ
เออ
โอ้โห นี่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 
อ้าว ฮั่นแน่
นี่มา ผมเพิ่งดูนินจานารูโตะมา
ครับ
นี่ไม่ต้องใช้คาถาเลยเลยนี่ไวอย่างกับนารูโตะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอื
<laughs> เออ
ม
นี่ฮะแต่ก็ต้องบอกนะนี่คือมิจฉาชีพ
เออ
นะฮะและพอกล้องวงจรปิดจับได้ปุ๊บตำรวจสภ.ทับทันมาจับหญิงคนนี้ฮะซึ่งเป็นหญิงอวบฉายาด้วยนะสายล่อมฟัก
เออ ๆๆ ฮะ
สายล่อมฟักนะฮะไม่ใช่สายล่อฟ้านะสายล่อมฟัก
เออ ทำไมอะ
นี่ฮะ <laughs> เป็นฉายา
ครับ
นี่ฮะสุดท้ายนะฮะก็เอาไปดำเนินคดีแต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าร้านที่ติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาสงสัยเธอมานานแล้วเพราะเธอเนี่ยมาปุ๊บก็เอาของมาฝากทำทีเป็นคุย
อืม
แล้วก็ออกไปปุ๊บของมันหายจน
ครับ
ค่ะ
มาครั้งที่สามหลักฐานจับได้ชัดเจนแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้ได้มีการจับไหมร้านค้าอื่นโดนด้วยหรือเปล่าโดนฮะ
อ้อ อืม
อืม
โดนนะโดนเธอคนนี้ขโมยของเช่นเดียวกันแต่ร้านค้าอื่นเขาไม่เอาเรื่องเพราะเธอมีลูกเล็ก
ครับ โอ้โฮ แต่แบบนี้ แหมความสงสารกับ
เลยย่ามใจไง
ค่ะ
เรื่องการทำผิดกฎหมายเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้ ย่ามใจอย่างที่เจตบอก แล้วจะ จะเจอกันตรงกลางยังไงดี เพราะถ้าจับไปแจ้งความดำเนินคดี ติดคุกแล้วใครเลี้ยงลูก
ใช่
ใช่ฮะแต่แต่ตรงนี้มันก็ไม่ต้องเจอตรงกลางให้เจอโรงพักไงฮะ
มันเป็นปัญหาสังคมตามมาเนาะ ค่ะ
ตำรวจสภ.ทับทันก็จัดการฮะ
<chuckles> เออ